อัลสตอม สี่สี่สองศูนย์ นะครับ รถพิเศษสินค้านะครับห่อวัตถุด่วนนะครับที่เก้าแปดห้านะครับ ผ่านบ้านคูบัว สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ ชมรถไฟยามบ่ายกันนะครับ มาชมกันต่อนะครับตอนนี้ สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับแต่ชมรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ โอ้โหไฟสว่างมาแต่ไกลนะครับ วิ่งตามเวลาเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้ผู้โดยสารเดินทางกันเยอะเลยนะครับผม จะลงใต้ก็ไปไม่ได้นะครับรถเต็มนะ อาสองศูนย์เจ็ดนะครับ อ่า โอ้ย ไม่ได้นับนะครับมากี่คันนะแต่เห็นผู้โดยสารเยอะนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะครับ เดี๋ยวมีการลีกกันนะครับ รถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับแล้วก็สองห้าสี่นะครับ ตอนนี้สองห้าหนึ่งมาก่อนนะครับกำลังเข้าในรางที่สองนะครับ ก็มาตามเวลาเลยนะครับตอนนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ นี่ครับ สองห้าสี่ลีกกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับที่บอตะคอนะครับตอนนี้ออกจากบอตะคอแล้วนะครับ อ่าเลี้ยวเข้ารางสองแล้วนะครับสองห้าหนึ่งนะครับธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ถ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามรับชมคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับแล้วก็ ไปสุรินทร์ต่อนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ก็ ตีกลับนะครับจากสุรินทร์นะครับมาอยุธยานะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศขบวนรถจากไอ้น้ำนะครับมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็เดิมทีที่เคยแจ้งไว้นะครับว่าจะลงใต้นะครับก็ไม่ได้ไปนะครับ โอ้ตอนนี้ผู้โดยสาร เดินทางกันเยอะนะครับขบวนรถก็ไม่ค่อยจะว่างนะ เอาสตอมนะครับสี่สี่หนึ่งหก อืม เดี๋ยวจอดรอสองห้าสี่ก่อนนะครับ แต่ก็น่าจะจอดไม่นานนะเพราะว่า สองห้าสี่ก็ออกจากบ่อตะคอมาแล้วนะครับ มันช้าอยู่ประมาณเก้านาทีนะครับสองห้าสี่ มาแล้วครับสองห้าสี่นะ หลังสวนธนบุรีนะครับ ช้าสี่นาทีนะครับตอนนี้ โอ้ยวันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับต้องขอไปเพื่อนๆด้วยนะครับ เอาสตอมนะครับสี่สองสองสามนะ อ้าว ไม่รู้ห่วงอยู่ไหนนะหาห่วงไม่เจอนะ อ่าไม่รู้ห่วงทางสะดวกอยู่ตรงไหนนะครับหาไม่เจอนะครับ ต้องรอให้รถไปก่อนนะครับ โอ้เข้าไปนู่นครับห่วง <laughs> หาห่วงไม่เจอนะ รอห่วงนะครับ โอ้ยลมแรงจริงนะครับ <laughs> นึกถึง เล่นว่าวเลยนะครับแบบนี้ เดินทางต่อนะครับสองห้าหนึ่งธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับ อ้าวโชว์พลังควันดำแล้ว ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ